ทั้งขวงคุมลงมากุม กุมโคนให้กายกังวลและเรียบร้อนตาปะโอย พานาครไม่หายไปทางภายในและภายนอกแดนดาวขอบประเทศ มานันดอกผู้โมโยธาทั้งนาคานาคีและกุณา ถูกผักความทอ โอ้ยแม่ขาลาเทพเท้าเทียพันเท้าพระอิศวร
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านดอนผอุง จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีจัดหา และจัดการวัตถุดิบสำหรับอาหารกลางวันของน้องๆนักเรียน สี่สิบ คน ที่มีงบประมาณเพียง แปดร้อย กว่าบาทต่อวันเท่านั้น คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ แปดร้อย กว่าบาทต่อ สี่สิบ คน และต่อวันครับ เขาจะมีวิธีบริหารจัดการกันอย่างไรบ้าง เพื่อให้น้องๆได้อิ่มท้อง พร้อมกับได้รับโภชนาการที่ดีไปด้วย และที่นี่ก็คือโรงเรียนบ้านดอนผอุงนั่นเองครับ ไปครับ ไปชมพร้อมกันเลย เอ๊ ว่าแต่ที่โรงเรียนเขากำลังมีงานอะไรกันเนี่ย ชาวบ้านมากันเยอะเลยนะครับ ขนข้าวของมากันด้วย งานนี้คงต้องให้ท่านผอ.เล่าให้ฟังแล้วล่ะครับ
ผอ.ครับ งานวันนี้มันคืองานอะไรครับ
วันนี้เป็นงานประจำปีของหมู่บ้านเป็นงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่
ครับผม กุ้มข้าวใหญ่ แปลแปลว่าอะไรกุ้มข้าวใหญ่
กุ้มข้าวใหญ่นี้หมายถึงว่ากองข้าว
อื
กองข้าวที่เอามารวมกันให้เป็นกองใหญ่ๆ
ม อ๋อ นี่นี่คือ ฉะนั้นพวกนี้ก็คือเป็นชาวบ้านบริจาคมา
ใช่ครับอันนี้เป็นชาวบ้านบริจาคมา
เราเอามาทำอะไรครับไอ้ข้าวเหล่านี้เนี่ยครับ
ข้าวนี้เนี่ยเป็นชาวบ้านบริจาคมาเพื่อมาสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนที่โรงเรียนได้มีโครงการอาหารกลางวันอยู่แล้ว
อืม ครับผม
ซึ่งส่วนหนึ่งโรงเรียน ทำนา
อ๋อ เราทำนาอยู่มีนาข้าว
ใช่ครับมีทำนามีนาข้าวทำนาปลอดสารพิษแล้วก็ได้ข้าวมาแล้วก็มาทำเป็นอาหารกลางวัน
อ๋อครับผม
แรกๆก็จะมีเฉพาะข้าวของโรงเรียน
ครับผม
แล้วก็ต่อมาบางปีเนี่ยข้าวของโรงเรียนไม่ไม่พอรับประทานชาวบ้านเขาก็เลยนำมาบริจาคด้วย
สวัสดีครับมาเอาข้าวครับ ครับมาเอาข้าวครับ
ก็เท่ากับว่าโครงการนี้นะครับงานบุญกุ้มข้าวนี้นะครับชาวบ้านที่มาร่วมร่วมบุญเนี่ยสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะครับแล้วในขณะเดียวกันทางโรงเรียนได้รับบุญเหล่านั้นมาเนี่ยก็ส่งกลับไปหาชาวบ้านด้วยการที่จำหน่ายในราคาย่อมเยาสำหรับคนที่ต้องการซื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือถ้าหากไม่มีจริงๆขาดแคลนจริงๆนะครับก็เป็นธนาคารข้าวให้ยืม
ใช่ครับ
แล้วก็นำมาคืน
นำมาคืน
ก็คือคืนในงานบุญกุ้มข้าวปีถัดมานะครับ
ใช่ครับ คือในงานบุญกุ้มข้าวปีถัดมาครับ
อืมก็มาคืนมีดอกเบี้ยด้วยไหม
มีมีครับนิดหน่อยนิดหน่อยครับตาม
นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับยืมไปกระสอบหนึ่งก็เอามาคืนกระสอบกับสองเม็ด
เป็นยังไงล่ะครับ ดูยิ่งใหญ่สมชื่อไหมล่ะครับ กับงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ใช่แค่เพียงเพื่ออาหารกลางวันของน้องนักเรียนอย่างเดียวแล้วสิครับ ก็อย่างที่ท่านผอ.เล่าให้ฟังนั่นแหละครับ ธนาคารข้าวของโรงเรียนยังส่งประโยชน์ไปถึงผู้ปกครอง และชาวบ้านในหมู่บ้านอีกด้วยครับ
แม่
คะ
ปีนี้เอาข้าวมาช่วยเขาเท่าไหร่นี่กี่สอบ
สี่กระสอบแม่เพิ่มให้อีกห้ากระสอบ
อุ้ยทำไมให้เขาอีกกระสอบนึงอ่ะไปทำอะไรไว้
เพื่อลูกหลาน
อ๋อเพื่อลูกหลาน
อยากให้ลูกหลาน ได้กินอิ่มกันทุกคืน
อ ม อย่างนี้พอไหมปีหนึ่งเขาน่าจะกินพอไหม
เหลือค่ะ
เหลือแล้วทำไงเกิดเหลือแล้วมีใครมาเหลือทำไงชาวบ้านอยากได้ยืมได้ไหม
ยืมได้ค่ะ
เคยยืมไหม
เคย
เคยยืมไปเท่าไหร่
สี่กระสอบ
สี่กระสอบแล้วเอามาคืนต้องเอามาคืนต้องโปะเขาด้วยเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
ให้อีกห้ากระสอบ
มีโครงการอย่างนี้เป็นยังไง
ดีใจค่ะ
ดีใจมาช่วยเขากี่ปีละ
มาช่วยตั้งแต่ผอ
ย้ายมาคนนี้มาก็มา
ย้าย
มาช่วยตลอดเลย
ค่ะ
เจ็ดปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
อยากให้มีไปเรื่อยๆไหม
อยากให้มีไปเรื่อยๆตลอดค่ะ
ปีหน้าเอามาสักกี่สอบดี ตั้งใจไว้
สอบ
สิบสอบนะครับคุณผู้ชมครับปีหน้านะครับปีหน้าแม่แหม่มจะช่วยสิบสอบเนอะทุกคนช่วยกันจำเนอะ
ค่ะ ค่ะ
มาไม่ถึงสิบสอบนะโวยวายเลยนะ <laughs> อ่ะนี่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อลูกหลานเนาะ
ค่ะ
ชุมชนมาช่วยโรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนก็
ช่วยชุมชน
ไหนชุมชนช่วยโรงเรียน
โรงเรียนช่วยชุมชนค่ะ
ช่วยกันไปช่วยกันมานี่แหละครับจึงทำให้สังคมของเราน่าอยู่นะครับ
ให้ลูกหลานได้กินได้อิ่มกันทุกคนค่ะ
อืมขอบคุณแม่แหม่มมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในเรื่องข้าวเท่ากับว่าเรามีงานบุญกุ้มข้าวใหญ่เนี่ยมาช่วยไว้แล้วนะครับส่วนวัตถุดิบอื่นๆในการทำอาหารเนี่ยครับเราดูแลตัวเองยังไงครับ
วัตถุดิบอื่นๆก็โรงเรียนก็จะมีโครงการปลูกผัก ปลูกผักสวนครัว
อืม ครับผม
มีเลี้ยงสัตว์เรามีการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ด้วยนะครับในบ่อซีเมนต์
อืม ก็เรียกว่าเราพึ่งพาตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว
ครับ ครับในระดับหนึ่งส่วนพวก
นะครับ
เนื้อสัตว์ต่างๆบางทีเราก็ต้องพึ่งพา งบประมาณ อาหารกลางวันตรงส่วนนี้แหละครับที่มันไม่เพียงพอของพวกเราก็มีจำนวนนักเรียนน้อยงบประมาณวันละ
อืม อืม
เจ็ดแปดร้อย ถ้าซื้อเนื้อหมูก็ได้สักสองกิโลกว่าๆอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ก็เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับเพื่อจะให้
ฉันก็ต้อง หาทาง ให้มัน
นักเรียนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงได้อาหารครบห้าหมู่
แล้วก็ ครับผมแม่ก็เรียกว่าสู้สุดชีวิตบิดกันสุดหัวใจเหมือนกันนะครับ
นะครับ
โรงเรียนบ้านหนองผอุงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเด็กประมาณสี่สิบคน งบประมาณก็น้อยครูก็น้อย แต่ว่าบริหารจัดการได้ดีเพราะว่าโรงเรียน มีส่วนร่วมกับชุมชนชุมชนได้มาช่วยโรงเรียนร่วมมือกันสร้างโรงเรียนแล้วก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วโรงเรียนบ้าน หนองผอุงได้นำเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้หรือว่าศาสตร์พระราชาอย่างเช่นว่าเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนทำให้เด็กได้ประสบการณ์ได้ปฏิบัติ โดยตรงซึ่งเกิดความรู้ความสามารถให้เด็กได้มีความรู้ความสามารถในการดูแลตัวเองดูแลครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือสังคมได้นี้ว่าถือว่าโรงเรียนบ้านหนองผอุงเป็นโรงเรียนหนึ่งซึ่งจะเป็นตัวแทนของเราหรือจะเป็นแบบอย่างของเราในโรงเรียนขนาดเล็กที่มีงบประมาณน้อยแต่บริหารจัดการได้เป็นอย่างดีครับผม
ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องอาหารกลางวันของน้องๆ ผมขอเดินชมบรรยากาศงานบุญกุ้มข้าวใหญ่กันซะหน่อยครับ นอกจากจะมีการรวบรวมข้าวกันแล้ว เขายังมีกิจกรรมหลากหลายในงานด้วยนะครับ
โอ้โห มีงานบุญทั้งทีครับมันก็ต้องมีอาหารเลี้ยงแขกกันหน่อยนะครับมีก๋วยจั๊บมีอะไรพวกนี้ขอโทษนะคะอ่าไอ้พวกน้ำซุปไข่ต้มอะไรพวกนี้นี่เราไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
เราทำเองค่ะ
น้ำซุปนี่ทำเอง
ใช่ค่ะ
ไข่ต้มอะไรพวกนี้ก็ทำเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้คือเราทำเองนี่คือเฉพาะเวลามีงานหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ทำทุกวันเหรอ
ใช่ค่ะ
อาหารกลางวันโรงเรียน
ทำ
ทำเองด้วย
ใช่
แล้วทำเฉพาะที่โรงเรียนไหม
ไม่ค่ะ
ที่บ้านก็ทำ
ที่บ้าน ค่ะ
ทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทานเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงค่ะ
ขอไปดูที่บ้านได้ปะ
ได้เลยค่ะ
เอาละครับนัดสาวไปเยี่ยมบ้านแล้วครับเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเธอจ๋า
ได้ค่ะ
เอ๋ท้าทายอำนาจรัฐ <laughs>
น้องชมพู่ครับคุณผู้ชม น้องบอกกับผมว่าน้องเขาชอบการทำอาหารครับ นอกจากจะเป็นแม่ครัวตัวน้อยของโรงเรียนแล้ว ที่บ้านน้องก็รับหน้าที่เป็นแม่ครัวด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเมนูวันนี้น้องชมพู่บอกว่าอยากทำกะเพราไก่ให้คุณพ่อคุณแม่กินครับ แม่ดูจากท่าทางการทำกับข้าวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทำเสร็จก็มานั่งกินข้าวพร้อมกันตามประสาพ่อแม่ลูก ดูแล้วเป็นภาพของอาหารจานสุกที่น่ารักและสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ของการส่งต่อองค์ความรู้ด้านโภชนาการจากโรงเรียนสู่นักเรียน จากนักเรียนสู่บ้าน และขยายสู่ชุมชน อย่างนี้แหละครับ เอาล่ะครับ เราไม่กวนความสุขการกินข้าวของน้องชมพู่ดีกว่าครับ พรุ่งนี้ไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับ น้องชมพู่
โอ้ย กว่าจะมาถึงครับเช้าเช้าอย่างนี้อ่ะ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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชมพู่เป็นยังไงบ้างใช่ไหม ชื่ออะไรครับเรา เอ๊ะชื่ออะไรนะ อีคิวนะนี่น้องชมพู่นะครับแม่ครัวน้อยของเรานะครับเจอกันแล้วเมื่อวานเดี๋ยววันนี้มีเมนูให้พี่กินเนาะ
ค่ะ
ทำกับข้าวเนาะ
ค่ะ
อ้าวไปดูกันครับว่าน้องเขาต้องทำอะไรบ้างครับแต่ละวันกว่าจะได้ข้าวให้โรงเรียนมาให้เด็กๆกินกันไปทางไหนเอ่ยลงนาข้าวไหม
ไปทางนี้ค่ะ
เอาไปทางนี้นะอีคิวนำทางหน่อยไปทางไหน <laughs> ไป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 เริ่มไม่แน่ใจฮะโรงเรียนอยู่ไหนไม่รู้แล้ว
น้องชมพู่บอกกับผมว่าโรงเรียนบ้านดอนผอุงเนี่ยนะครับเขามีการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆเพื่อเป็นการเสริมวัตถุดิบในการประกอบอาหารซึ่งทางโรงเรียนก็จะมีคุณครูสามต่อที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูกและเพาะเลี้ยงเพื่อนำสิ่งที่ได้มาเป็นวัตถุดิบในโรงเรียนพร้อมกับสอนน้องๆไปด้วยแม่เหมาะเจาะเลยสิครับได้ทั้งของกินแล้วก็ความรู้ไปพร้อมๆกันถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปพบกับคุณครูตัวต่อคนแรกกันเลยครับ
จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีครับครูตุ้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตะกี้นี้เจอกับน้องชมพู่แกก็เล่าบอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีการปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ใช้ในการทำอาหารที่โรงเรียนด้วยโดยมีครูตุ้ยเป็นแม่งานหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีใครเป็นผู้ช่วยบ้างไหมครับ
มีคุณครูต้อมค่ะ
ครูต้อมอีกคนนึงนะครับ
ค่ะ
อ้อนู่นนู่นนู่นแอบอยู่นู่นนะครับ
ใช่ค่ะ กำลังทำ
ช่วงแรกที่ทำเป็นไงครับยากไหม
ยากค่ะ
ยากตรงส่วนไหนครับที่ว่ายาก
<chuckles> อุปกรณ์ค่ะ
อืม
โรงเรียนเรามีงบประมาณน้อย
ครับผม
ก็ต้องใช้งบประมาณจาก
เท่าที่มี
เท่าที่มีค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านช่วยบางส่วน
ค่ะก็ไปขอจากชาวบ้านบางส่วน
โอ้โห
ตั้งแต่ถือจอบขูดขูดเด็กก็อ่านหนังสือตามหลัง
คือครูเนี่ยขณะที่สอนหนังสือนะครับก็ อ่านักเรียนก็เอ๋ยกอไก
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ข้างหลั่ง ถืออยู่ข้างหลัง ครูก็ถือจอบขูดไปด้วย
ถามนิดนึงครับ รายการเราชื่ออาหารจานสุขพอพูดถึงคำว่าอาหารจานสุข ครูตุ้ยนึกถึงอะไรครับ
ก็ทานได้อย่างสุขใจโดยไม่ต้องคิด
อืมเห็นปุ๊บสบายใจปลอดภัยแน่กินได้เลย
ค่ะอันนี้กินได้เลย อย่างงี้ค่ะ
แหม่ ยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณครูตุ้ยมากนะครับผม
แม่ครูตุ้ยถึงกับจับจอบจับเสียมขุดดินไปด้วยสอนหนังสือไปด้วยเลยนะครับเนี่ยทุ่มเทมากเลยนะครับครูตุ้ยโรงเรียนบ้านดอนผอุงเนี่ยนะครับนอกจากพวกพืชผักในโรงเรียนแล้วก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับมีทั้งปลา มีทั้งเป็ดเลยนะจะบอกให้ที่ผมได้ข้อมูลจากครูตุ้ยมาเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับก็มีคุณครูตอคนที่สองนี่แหละครับที่เป็นผู้ดูแลและให้ความรู้ด้านนี้กับน้องๆนักเรียนซึ่งนั่นก็คือครูต้อมนั่นเอง และต่อสุดท้ายก็คือครูต๋องครับสำหรับครูต๋องเนี่ยนะครับจะเป็นคนทำหน้าที่นำวัตถุดิบทั้งหลายที่ได้มาเอามาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของน้องๆนักเรียนบ้านดอนผอุงครับว่าแต่ว่าสอนอะไรบ้างล่ะครับครูต๋อง
จากแปลงผักครับเราบุกเข้ามาถึงห้องครัวเลยครับมีอีกหนึ่งคนที่เราต้องมาพูดคุยกันนะครับรออยู่นี่แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครูต๋องนะครับผมเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของอาหารกลางวันให้กับเด็กๆ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมสงสัยครับทำไมโรงเรียนของเราเนี่ยถึงให้เด็กเป็นคนทำอาหารกลางวันครับ
อ่าเริ่มแรกจากเริ่มแรกเดิมทีนะครับ โรงเรียนเราได้งบประมาณน้อยมากครับ
ครับผม
คือวันหนึ่งก็ประมาณสักไม่เกิน หกเจ็ดร้อยบาททีนี้ไปจ้างแม่ครัวให้เราสามร้อย
อืม
เงินหกร้อยก็เหลืออยู่สามร้อยแล้วนักเรียนจะกินอะไรครับ
อ่าถ้ากลายเป็นว่าวัตถุดิบเนี่ยสำหรับนักเรียนสี่สิบคนอาจจะเหลือแค่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย แถวๆนั้น
ครับ
มันก็ไม่พอ
ครับ
อ้าวแล้วทำยังไง
ผมก็เลยใช้ความรู้ตัวเองที่มีเคยไปเป็น ผู้ช่วยกุ๊กมา
อ๋อเหรอครับ
ครับก็เลยว่าก็ไปคุยกับท่านผอ.ขออนุญาตท่านว่าท่านผอ.ครับผมขออนุญาต ฝึกนักเรียนทำเองได้ไหมครับดีกว่าไปจ้างเขา
อืม
แล้วทีนี้มันก็จะได้ทักษะอาชีพไปในตัวเขาด้วยให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพรู้จักการกินการทำ
อืม
ปลูกผักปลูกหญ้ามากินเองทำอาหารกินเองโดยพึ่งพาตัวเองให้มันได้นะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
สวัสดีครับ
ผม
ท่านนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอะไรฮะประธาน
ประธานสถานศึกษา
ประธานสถานศึกษาก็เหมือนเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูของที่นี่เหมือนกันทำนองนั้นนะครับชื่อคุณพี่
ใช่ครับ ครับ ประเสริฐครับประเสริฐคำยอ
พี่ประเสริฐนะครับชื่อเล่นก็พี่ดาว
ใช่ครับ
นะครับพี่ดาวเนี่ยมีลูกอยู่นี่สองคน
ใช่ครับ คนแรกอยู่ป หก
ปหก
คนที่สองปสามครับ
ปหกกับปสามแปลว่าคนที่อยู่ปหกนี่อยู่ในโครงการที่ช่วยทำกับข้าว
ใช่ครับ ทำกับข้าวเลี้ยงน้อง พูดง่ายๆเลี้ยงน้องเลี้ยงครูด้วย
กลายเป็นว่ามาเรียนที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากได้ด้านวิชาการเนี่ยได้ทักษะชีวิตด้วย
ใช่ครับ
สามารถทำกับข้าวเลี้ยงน้องได้พ่อแม่ก็เบาใจไปได้ระดับหนึ่ง
ใช่ลดภาระของพ่อแม่ด้วยครับ เวลาผมกลับมาจากการทำงานเนี่ย ไม่ต้องมาทำ ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องมาหาหุงหาแล้ว
ใช่ ไม่ต้องหุงหา
อืม
ลดภาระ
ทำอะไรอร่อยลูก
ก็เอาง่ายๆ ก็คือพื้นฐานอาจจะเด็ก มีข้าวผัด
ครับผม
มีส้มตำพะโล้
โอ้ พะโล้ด้วย
แล้วไม่ไม่ใส่ชูรสด้วยนะครับ
ไม่ใส่ชูรสด้วยโอ้
ใช่ครับ ก็คือโรงเรียนเราปลูกฝัง
ลูกทำออกมารสชาติ
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อย แล้วก็ปลอดสารพิษ
สมมุติไม่มีกล้องคุยกันสองคนอร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> รู้สึกยังไงครับที่ลูกๆสองคนเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้มาถึงตอนนี้แล้วทั้งปสามปหก
ก็คือผมดีใจนะครับที่ลูกผมได้เรียนโรงเรียนบ้านดอนพุง
ครับผม
โรงเรียนบ้านดอนพุงถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็ตามนะครับ แต่ว่าการเรียนการสอนของครูที่นี่เขาเยี่ยมจริงๆครับ
อืมก็ได้เห็นอยู่นะครับว่าแม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับแต่บ้านดอนผอุงนั้นพยายามใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่มีเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนที่อยู่ที่นี่นะครับทำให้โรงเรียนเล็กๆแห่งนี้มีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะชนิดที่โรงเรียนใหญ่ๆหลายๆแห่งต้องอายเลยล่ะครับขอบคุณพี่ดาวมากครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วอย่างเงี้ยตอนนี้พอนักเรียนแย่งกันเข้ามาเนี่ยเรามีวิธีคัดเลือกหรือว่าจัดสรรแบ่งกลุ่มนักเรียนยังไงครับที่จะเข้ามาเป็นแม่ครัวพ่อครัว
ผมก็จะเลือกคนที่อ่าที่ ที่มีความสามารถเหนือกว่าคนอื่นหน่อยให้เป็นหัวหน้าทีม
อืมแบ่งหน้าที่กัน
อีกครับพวกนี้ก็จะเป็นอย่างเป็น head chef เป็นผู้ช่วยเชฟก็จะแบ่งกันนะครับคือผมจะฝึกให้เขาเป็นเชฟไปในตัวด้วย ครับพอเขาเริ่มเป็นมาเขาสนุกของเขาเขาจะมีความสุขเขาว่าผมก็จะให้เขาเวียนไปเรื่อยๆคนผลัดกันครับ
อืม ผลัดกันให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เป็นคนที่คอยดูแลเป็นผู้บริหารเป็นพนักงานฝ่ายปฏิบัติการบ้างแบ่งกันไป
ผู้บริหารมั่งครับ ครับ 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 เขาเขาเขาจะอยู่ในรูปของบริษัทเขาจะเห็นในรูปของบริษัทว่าถ้าไปทำงานบริษัทเนี่ยถ้าคุณช้าคุณไม่ได้นะ
อืม คนอื่นก็จะพลอยลำบากไปด้วย
ครับ ครับ
จากความช้าของเรา
ครับระบบมันก็จะไม่เคลื่อนนะครับ
ครับผม
ทีนี้มันก็จะเป็นฝึกความรับผิดชอบเขาเอาไปมาเราก็จะสบายเราก็จะวางมือได้
โฆษณามาสักขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอฝากท้องสักมื้อได้ไหมครับอาจารย์ครับ
แต่ต้องเป็นลูกมือนักเรียนนะครับ
ให้ผมเป็นลูกมือน้อง
ครับผม
ให้น้องสั่งผมหั่นผักล้างผัก
ครับผม
<laughs> ได้ครับ
แล้ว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 สุดไปเลยครับครูต๋องอื้อหือถึงจะไม่มีในหลักสูตรการเรียนการสอน แต่คุณครูก็เห็นถึงความสำคัญ เรื่องการสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับน้องๆได้อย่างลงตัว แล้วดูสิครับ น้องๆก็ดูจะชอบและสนุกกับการทำอาหารมากเลยนะครับ เอาเอาครับ ขยำเข้าไปลูก ขยำให้อร่อยกันไปเลย และผลสำเร็จที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ น้องๆได้ทำอาหารออกงานสำหรับให้คนในหมู่บ้านกินกันแบบจริงจังกันเลยครับ เหมือนเป็นการฝึกงาน ลองลงสนามจริงของน้องๆเลยนะครับเนี่ย แล้ววันนี้นะครับ น้องชมพู่และผองเพื่อนของเขาขอนำเสนอเมนูพะโล้ขาหมี เอ๋ยพะโล้ขาหนู เอ๋ยพะโล้ขาหมู เอ๋ยถูกแล้ว เป็นไงครับเล่นเองตบเอง <laughs> เอาเอาเรากลับมาที่เมนูของน้องชมพู่และเพื่อนๆกันครับ เมนูพะโล้ขาหมูที่น้องๆเตรียมทำให้ผมกินวันนี้ เราไปดูฝีมือการเข้าครัวของเด็กๆกันเลย
โอ้โห นี่แก๊งแม่ครัว นี่น้องชมพู่เนาะ วันนี้เมนูอะไรนะจ๊ะ
พะพะโล้ขาหมูค่ะ
พะโล้ขาหมูครับ ไหนขาหมูของใคร ของคนนี้เหรอ ขาหมูคนนี้ใช่ไหม โอเค ไหนใครทำอะไรมั่ง ใครเป็นหัวหน้าวันนี้ ชมพู่บอกอ้าวฉันเหรอ เอ๊ะไม่ไม่เห็นบอกเลยตกลงชมพู่เป็นหัวหน้าเนาะ เดี๋ยวแบ่งให้ใครทำอะไรบ้างคะ หั่นผัก
ทุบกระเทียม
ทุบกระเทียม
หั่นเต้าหู้
หั่นเต้าหู้ อ้าวว้าเวเลย ว้าเวแล้วหมักหมู ชมพู่
ปรุงค่ะ
ปรุง ทุเรียน กิน <laughs> โอเค พร้อมแล้ว ลุยเลย หลักการหั่นเต้าหู้เนี่ยมันต้องเป็นยังไงจ๊ะ มีเทคนิคไหม หั่นเป็นลูกเต๋าใช่ไหม ต้องก้อนขนาดนี้เนาะ เล็กไปเป็นไง ถ้ามันเล็กกว่านี้เป็นไง
อย่างนี้ปะ
เละ เนาะ
คุณผู้ชมครับที่เรากำลังเห็นน้องหั่นอยู่นี้ก็คือเต้าหู้ถั่วเหลืองครับ เต้าหู้เนี่ยนะครับทำมาจากถั่วเหลืองตามชื่อมาเลยครับ จะบอกเพื่อการทานเต้าหู้เนี่ยนะครับจะทำให้ได้โปรตีนที่มากกว่าเนื้อสัตว์บางชนิดเสียด้วยซ้ำแถมยังมีสารเลซิตินที่มีผลในการลดไขมัน ส่งเสริมการทำงานของระบบความจำของสมอง มากกว่าข้าวซ้อมมือ ป้องกันเกล็ดเลือดแข็งตัว ลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านม และยังมีเรื่องโปรตีนที่สูงมาก พร้อมเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เหมาะสมกับวัยเรียนนั่นเองครับ
นี่มาดูเทคนิคการทุบกระเทียมครับ เอาหากระเทียมไม่เจอเลย หนึ่งสองสาม ตายซะตายซะตายซะ ตายไส้กระเทียมนี่แน่ เราไม่เอาเปลือกออกเนาะใส่ทั้งอย่างนี้เลยเนาะอืม
คุณผู้ชมครับกระเทียมที่น้องกำลังทุบอยู่นี้ใส่เพื่อเป็นการเพิ่มความหอมของน้ำพะโล้และกระเทียมเนี่ยนะครับเป็นเครื่องสมุนไพรที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิดและยังเป็นพืชที่มีธาตุซิลิเนียมสูงแถมด้วยมีสารอะดีโนซีนซึ่งเป็นกรดนิวคลีอิกที่เป็นตัวสร้าง ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ของเซลล์ในร่างกายครับชื่อกระเทียมป้องกันดีต้านโรคหวัดปัสสาวะขัดก็ช่วยได้คุ้มกันสูงทั้งไซนัสคัดจมูกทศภูมิอัฐคูณเพิ่มตัวช่วยต้านมะเร็งเป็นไงล่ะครับประโยชน์ของกระเทียมอันเนี้ยยังถือว่าน้อยนะครับจริงๆเนี่ยยังมีอีกเยอะถ้าจะให้เล่าทั้งหมดเวลารายการของเราไม่พอแน่ๆครับ
ก็เตรียมกันไปนะครับแต่ละส่วนนะครับแหมทุกคนดูมีหน้าที่ของตัวเองชัดเจนนะครับ ไอ้คนที่มีหน้าที่ไม่ชัดเจนที่สุดเนี่ยนะครับ ก็ผมนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับพะโล้ขาหมูเนี่ยนะครับยังต้องใส่เครื่องเทศอีกหลายตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นอบเชยโป๊ยกั๊กเม็ดผักชีพริกไทยรากผักชีซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยล้วนแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นไข่เป็ดซึ่งเป็นไข่ที่มาจากโรงเลี้ยงเป็ดของโรงเรียนที่น้องๆช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแลนั่นเองครับคุณผู้ชมครับที่เห็นน้องกำลังคนอยู่เนี่ยเป็นวิธีเรียกกลิ่นจากเครื่องเทศให้มีกลิ่นหอมออกมาก่อนนั่นเองครับ ถ้าไม่ผัดแบบนี้เอาไปต้มเลยเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะน้อยมากซึ่งมันไม่ทำให้ชวนกินไงล่ะครับและที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่ก็คือผมที่กำลังหลับอยู่นั่นเองครับ <laughs> คือแบบว่าพะโล้เนี่ยนะครับเป็นเมนูที่มีหลายขั้นตอนครับใช้เวลาในการทำนานผมก็เลยง่วงนิดหน่อยถึงเยอะๆเท่านั้นเองล่ะครับเมนูขาหมูพะโล้ที่คุณผู้ชมเห็นน้องๆทำกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นการมีส่วนร่วมของน้องๆในการเลือกเมนูอาหารที่มีโภชนาการที่ดีและสมบูรณ์พร้อมกับได้ประสบการณ์วิชาชีพที่ได้เรียนรู้และติดตัวไปเพื่ออนาคตข้างหน้าของน้องๆเองเป็นความบริบูรณ์ที่ครบถ้วนและ happy ending มากๆครับ และแล้วขาหมูพะโล้ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมเสิร์ฟและผมก็ได้เวลารับประทานจริงๆสักทีโอ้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 ไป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 กินข้าวกันดีกว่าครับ
และนี่แหละครับคืออาหารจากฝีมือพ่อครัวน้อยแม่ครัวน้อยแห่งโรงเรียนบ้านดอนผอุงนะครับอาหารจานสุขของที่นี่คืออาหารจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องจากลูกสู่พ่อแม่และจากโรงเรียนสู่ชุมชนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ